นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เข้าร่วมเป็นประธานเปิดงาน Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลอาหารยิ่งใหญ่ระดับนานาชาติ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร โดยพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน และผู้แทนจากสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์ เข้าร่วม Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม เทศกาลอาหารระดับอินเตอร์ที่รวบรวมความอร่อยจากสุดยอดเชฟมิชลินระดับประเทศและนานาชาติ พบกับร้านค้ามากมายหลากหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นโซนร้าน International Food โซนร้านมิชลินไกด์ โซนร้านเด่นร้านดังจาก ห้า ภูมิภาค
งาน Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เราจัดตามแนวคิดของรัฐบาลในเรื่องของ Soft Power นะครับ ในเรื่องของ ห้า เอฟ Food เนี่ยเป็น F ตัวแรกที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนะครับ วันนี้เราได้ดำเนินการในในส่วนของเทศกาลอาหารเนี่ยนะครับ เราก็เป็น International เนี่ยเราก็เชิญเชฟจากต่างประเทศมาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเชฟไทยนะครับ ในโซนต่างๆเนี่ยเราก็จะจัดเป็นในเรื่องของสตรีทฟู้ดนะครับ ในเรื่องของของร้านเด่นร้านดังทั้งห้าภาคนะครับที่ที่มีรสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ามิชลินสตาร์นะครับในในเรื่องของตรงนี้เราจัดสรรมาในในงานนี้ทั้งหมด การจัดในงานนี้เราได้รับความร่วมมือจากเซ็นทรัลพัฒนาที่อยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็ กลุ่ม ย่านราชประสงค์ที่ร่วมสนับสนุนด้วยในงานนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า วันเต็มนะครับ เราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในงานนี้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คนแน่นอนนะครับ รายได้สะพัดมากกว่า สิบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ครับ ไฮไลท์ของงานก็คืออาหารนี่แหละที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับ แล้วก็เชฟเนี่ย ที่เราเชิญมาเนี่ยก็จะสร้างสรรค์ อาหารจานเด็ดๆนะครับ โดยใช้วัตถุดิบของ ในประเทศเรานะครับ สร้างสรรค์ อาหารจานเด็ด จานดังที่ไม่เคยมี มาก่อนนะครับไอ้เรื่องนี้คือเป็นไฮไลท์ที่เราเชิญเชฟต่างชาติมาเพื่อให้เขาได้สัมผัสถึงวัตถุดิบของไทย แล้วก็ได้นำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศด้วย
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ที่ได้มอบเกียรติให้ทางเซ็นทรัลพัฒนาได้เปิดรับงานดีๆในครั้งนี้นะคะ คือต้องบอกเซ็นทรัล เนี่ยด้วยตรงลานสแควร์เราเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เหมาะกับการที่จะนำงานที่มีความหลากหลายแล้ว international มาจัดที่นี่นะคะแล้วก็ประกอบกับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็น center ของกรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงาน international มาเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสม แล้วก็ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
เอ่อทางสมาคมผู้ประกอบวิสาหกิจในย่านราชประสงค์นะคะ ก็มีความยินดีให้การสนับสนุน เอ่องาน Bangkok Food Festival สองพันยี่สิบสาม ใน ห้า วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทางเอ่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ที่ให้จัดที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ใน ห้า วันนี้ให้มาชิมอาหารอร่อยๆกันนะคะ
คือพลาดไม่ได้จริงๆก็คือครั้งนี้ครับมีโอกาสที่ได้นำเชฟจากต่างประเทศตั้งเกือบแปดประเทศที่มาครั้งนี้ครับไม่ว่าอเมริกาสเปนอิตาลีนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือจากทางเอเชียนี่ก็ยังมีในเรื่องของญี่ปุ่นและเกาหลีนะครับต้องมาให้ได้ถ้าไม่มางวดนี้ก็อาจจะต้องบินไปต่างประเทศเองนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดยอดที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดขึ้นมาครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับ งาน Bangkok International Food Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ เวลาบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ ท่านจะได้รับประทานอาหารเด็ด อาหารดัง อาหารมิชลิน เชฟต่างชาตินะครับ รวมไปถึงการแสดงบนเวทีด้วยครับ